ที่มันเป็นเรื่องตัวตนเรื่องของตนเรื่องเรื่องตัวกูของกู ใน การเป็นอยู่ประจำวันของเรา ถ้าความรู้สึกอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราเป็นอย่างไร คือที่ทำให้เรา กระวนกระวายเดือดร้อนกระสับกระส่าย จิตใจก็ร้อนเป็นไฟ หรือมันอยู่ด้วย ความรักบ้างความโกรธบ้างความเกลียดบ้างความกลัวบ้าง ความอิจฉาริษยาบ้าง หรือความเศร้าอย่างไม่มีเหตุผลบ้างนี่ ในหมู่มนุษย์มันเป็นอย่างนี้ ฆราวาสมันเป็นอย่างนี้นี่คือธรรมดาของฆราวาส ฆราวาสอยู่ด้วยความรู้สึกเหล่านี้รักโกรธเกลียดกลัว อิจฉาริษยา เห็นแก่ตัว กระทั่งมีความเศร้า เพราะ ความผิดหวัง ฆราวาสนี่จะเต็มไปด้วยความผิดหวังเพราะว่ามันหวังมากเกินไป เป็นบรรพชิตก็ไม่ค่อยหวังอะไรหรือหวังก็ไม่ได้หวังมากมายอะไร มันก็ไม่ผิดหวัง นี่กิเลส ทำให้หวังมากเกินไปมันก็ผิดหวังมาก เมื่ออยู่ด้วยความผิดหวัง มันจึงโกรธบ้างจึงเสียใจโศกเศร้าบ้าง ที่เป็นความทุกข์ ทีนี้เพื่อจะเอาให้ได้เพื่อจะไม่ให้ผิดหวังหรือทำนองนี้มันก็โลภบ้าง มันก็เห็นแก่ตัวบ้าง เรื่องเหล่านี้ ไม่มีประโยชน์ที่จะฟัง จากคำพูด หรือ อ่านจากหนังสือ ทุกคนต้องไปเรียนไปอ่านเอาจากความรู้สึกในใจของตนเป็นประจำวัน พอรู้สึก วุ่นวายใจด้วยความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความเศร้าความอะไรก็ตามรีบ รีบทำความรู้สึกในเรื่องนั้น ให้เป็นที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งไง จนให้รู้จักมันจริงๆว่ามันมีรสชาติอย่างไร กระทั่งรู้ว่ามันไม่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนา ถ้ามันโง่มาก มันจะเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของน่าปรารถนาไปเสียก็มี คือมันไม่ยอมสลัดทิ้งความรักความโกรธความเกลียดความกลัวอะไรต่างๆนี่มันไม่ยอมสลัดทิ้ง ยังคงสงวนเอาไว้ นั่นเราจึงเห็นว่า ฆราวาสเนี่ยเขาก็มีความทุกข์มาก รู้ตัวก็มีไม่รู้ตัวก็มี กลับชอบพอใจในความทุกข์เสียก็มี พูดให้สั้นที่สุดก็คือว่าฆราวาส มีความทุกข์มาก เมื่อมีความทุกข์มากไอ้เรื่องที่จะดับทุกข์ได้มันก็จำเป็น สำหรับผู้ที่มีความทุกข์มาก ถ้าเป็นบรรพชิตเป็นฤาษีชีไพรเป็นมุนีเป็นอะไรมันก็ไม่ค่อยจะมีความทุกข์ เรื่องความดับทุกข์มันก็ไม่จำเป็น เดี๋ยวนี้เรื่องดับทุกข์สูงสุดคือเรื่องสุญญตา เป็นของจำเป็นสำหรับฆราวาสที่มันมีทุกข์มาก เป็นฆราวาสเป็นเพศที่ต้องมีความทุกข์มาก ผิดกับเพศบรรพชิต และบางคนก็มากเอาจนกระทั่งเป็นโรคประสาทเป็นบ้า ฆ่าตัวตายไปเลย ดังนั้นฆราวาสควรจะได้ สิ่งบำบัดทุกข์หรือยาบำบัดทุกข์เนี่ยอย่าง แรงกล้าอย่างสูงสุดอย่างแท้จริง มากพอกันกับความทุกข์ของตน เพราะเหตุนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าเรื่องที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ฆราวาสอย่างยิ่งนั่นคือเรื่องสุญญตา เนี่ย ความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ แต่คนส่วนมากไม่รู้เรื่องว่าสุญญตาคืออะไร โดยถูกต้องแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องสูงสุด เป็นเรื่องปฏิบัติเพื่อนิพพานยังไม่ต้องการเรายังไม่ต้องการ นี่แหละไอ้ตัวแม้อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเข้าใจผิด มันไม่มีเรื่องอื่นนะนอกจากเรื่องที่ไปนิพพานนั่นแหละจะดับทุกข์ได้เรื่องที่ไม่ไปนิพพานนั้นดับทุกข์ไม่ได้ เราควรจะเอาเรื่องที่ สำหรับไปนิพพานมาดับทุกข์ เท่าที่จำเป็นหรือเหมาะสมแก่เรา แม้ว่าจะไม่ ไปนิพพานโดยสมบูรณ์ มันก็ต้องเป็นเรื่องที่เป็นไปทางนิพพาน มันจึงจะดับทุกข์ได้ เรื่องอื่นมันไม่มี เรื่องสุญญตา เป็นเรื่องสำหรับการบรรลุนิพพานอันระดับสูงสุด แต่อาจจะมาใช้ ในระดับ ฆราวาสทั่วๆไปได้เหมือนกัน เพราะมันมันเพราะมันไม่มีอย่างอื่นมันมีแต่จะหยุด ความทุกข์ คลายความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ เนี่ยเรื่องความว่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำหรับคลายความยึดมั่นถือมั่นให้น้อยลง และความทุกข์มันก็น้อยลง ทีนี้สำหรับ คำว่านิพพานนั่น ควรจะเข้าใจถูกต้อง กันเสียที จะดีมาก ไม่ใช่ว่าตายแล้วเราไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปอยู่ที่เมืองนิพพานที่ไหนก็ไม่รู้ คำว่านิพพานนั่นหมายถึง ความที่มันเย็นลง เพราะกิเลสมันหยุดไป ถ้าสิ้นกิเลสสิ้นเชิงมันก็เย็นถึงที่สุดเป็นนิพพานโดยสมบูรณ์ แต่แม้ว่ากิเลสจะหยุดไปจะว่างไปบางส่วนบางขณะบางเวลา มันก็มีอาการเป็นนิพพานด้วยเหมือนกันคือมันเย็นลง มันไม่มีความเย็นลงอย่างไหนที่นอกไปจากเรื่อง นิพพาน แม้ว่าฆราวาสชาวบ้านในบางครั้งบางเวลาบางคน เขาสามารถทำให้เย็นอกเย็นใจหยุดในความร้อนได้บ้างมันก็ยังเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องนิพพาน คือเรื่องที่กิเลสมันไม่ปรุงขึ้นมา ครอบงำจิตใจในเวลานั้น จิตใจมันก็ไม่ร้อนหรือเย็น พูดเป็นสูตรได้เลยว่า พอกิเลสเข้ามาในจิตใจมันก็ร้อน พอกิเลสดับไปมันก็เย็นดับไปเท่าไรมันก็เย็นเท่านั้น ฉะนั้นเราจึงมีอะไรสำหรับที่ทำให้กิเลสมันจางลงหรือดับไป แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะ จริง หรือแท้จริงเท่ากับเรื่องสุญญตา กิเลสไม่ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นในใจเมื่อไรก็แปลว่าเราอยู่กับนิพพานชนิดชั่วคราวเมื่อนั้น เดี๋ยวกิเลสเกิดขึ้นมาอีกไอ้นิพพานชั่วคราวก็หายไปเราก็อยู่ด้วยทุกข์หรือความร้อน เดี๋ยวกิเลสหยุดไปว่างไปโดยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามอ่ะ มันก็มีนิพพานชั่วคราวปรากฏอีกแหละ ฉะนั้นใครมีความ เย็นอกเย็นใจมากก็หมายความว่า เขาได้อาศัยนิพพานชั่วคราวนั่นแหละมาก คอยมองให้ดีๆ ถ้าไปหวังแต่ตัวหนังสือในตำราในคัมภีร์อยู่แล้วก็ยังอีกนานมากกว่าจะรู้เรื่องนี้ ขอให้รู้ จากภายใน ว่าจิตใจมันเย็นหรือมันร้อน ถ้าร้อนก็มีกิเลสถ้าเย็นมันก็ว่างไปจากกิเลสว่างอยู่จากกิเลส ไอ้ว่างจากกิเลสนั่นก็คือสุญญตาในความหมายหนึ่ง แต่ความหมายที่ถือเป็นหลักก็คือว่างจาก ความหมายมั่น ว่าเป็นตัวตนหรือของตน ในความหมายมั่นว่าเป็นตัวตนหรือของตนนั่นมันก็คือกิเลสนั่นเอง เป็นแม่บทของกิเลสทั้งหลาย เมื่อใดมีความหมายมั่นเป็นตัวตนของตนมันก็ปรุงเป็นกิเลสเป็นความโลภ มันก็มีเป็นความโกรธก็มีเป็นความโง่ความหลงก็มี ความหมายมั่นเป็นตัวตนนั่นแหละเป็น รากฐานของกิเลส นั้นถ้าไม่มีความหมายมั่นประเภทตัวตนของตนมันก็ว่างจากกิเลส ว่างจากตัวตนก็ได้แล้วแต่จะเรียกมันก็ว่างจากกิเลส มันก็ไม่ร้อนมันก็เย็นเป็นนิพพาน นี่ฆราวาสก็มีเรื่องมาก แล้วก็มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น สำหรับจะให้ปรุงเป็นกิเลสคือร้อนเป็นไฟมันมีเรื่องมาก คือมีมากกว่า บรรพชิตหรือสีมุนีชีไพรที่ก็อยู่ในป่า มันก็ไม่มีเรื่องที่จะปรุงให้เกิดกิเลสและร้อน มากเหมือนพวกฆราวาสที่ครองเรือนที่อยู่ที่บ้าน